อาการก่อนเข้าร่วมโครงการนะคะ จะมีอาการจุกที่ลิ้นปี่ อืดท้อง ปวดท้อง ถ้าได้ปวดท้องจะปวดประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ กว่าอาการนี้จะหายไป เป็นแบบนี้มาประมาณ 1 ปีเต็มแล้วค่ะ หลังจากที่ทาน GRD ได้ประมาณ 4-5 วันค่ะ อาการโดยรวมดีขึ้นประมาณ 60-70% ค่ะ แต่ก่อนเคยมีอาการปวดท้องนาน 3-4 ชั่วโมงกว่าจะหาย ปัจจุบันประมาณ 30-40 นาทีก็หายแล้วค่ะ อาการที่แก้ไม่หายตอนนี้คือภาวะความเครียดค่ะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ก็จะพยายามทำให้มันไม่เครียดมากกว่านี้ค่ะ
อาการตอนนี้ที่ยังไม่หายก็คืออาการจุกแน่นตรงบริเวณลิ้นปี่ค่ะ เหมือนมีลมมาดันอยู่ตลอดเวลาทำให้เรามีอาการแพนิคตามมา ตอนนี้คุณหมอก็เลยให้ปรับการทาน GRD เป็นตอนเช้า 2 เม็ด ก่อนนอน 2 เม็ดพร้อมถั่งเช่าค่ะ
หลังจากทาน GRD ครบ 3 เดือนนะคะ เช่นจุกแน่นตรงลิ้นปี่ อาการเหล่านี้ก็จะเริ่มลดลงแล้วค่ะ ไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะคะ ท้องอืด แน่น จุกเสียด ก็เริ่มมาวันเว้นวันบ้าง หายใจอิ่มขึ้น ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีกว่าแต่ก่อน ต้องขอขอบคุณคุณหมอ ทีมงาน และเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนในกลุ่มนะคะ